I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so content. Stay where you are, but it hurts like.
ทีมบอก
มาทีมก็ได้
ทีมดีกว่าทีมหนุกกว่ามั้ง
เดี๋ยวผมสายสนายเอง
เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนโอ้โห ตอนนี้คือปืนทุเรศมากอะ
เชิญเพื่อนร่วมทีม เชิญโอเค
โอเคแล้วไป
ผมสายนี่นะครับ
ตัวเดียวกันซะเลย จับเลย
พอดีมีปืน M4 ม่วงนะครับผมรับไปแล้วอ่ะแต่ยังไม่ได้เอาไปใช้
เฮ้ยกัดเอา
แต่ตอนนี้คือใช้แล้ว
ประเทศอะไรอ่ะกัดเอา MG4 เข้าไปด้วยนะ
ฮะ
ไอ้ปืนอ่ะ
ทำไม
เอาเข้าไปด้วย ติดไปด้วยแต่เขา M16
เอาเข้าไปแล้ว เอา MG4 เข้าไปแล้ว
แต่เขา M16 เข้าไปไง
นี่เห็นพลังยิง24,000อย่างนี้นี่แรงนะครับ
ไป
อย่าดูถูก
แล้วดู
damage 200 กว่า
M16 เขาเลยกากมาก
<laughs> กดเลยเปล่า
เอาเลยก็เลย
จัดไปเริ่มค้นหา โอ้ครับ
พอไม่สบาย
โอเค เอาเปลี่ยนรูปแล้วแคนอะเกมเมอร์ทีเอสอะ
ใช่เพิ่งจะไปเปลี่ยนมาตะเกียบ
ใช่เหรอ โอเคขอแค่อย่ารัดก็พอเดี๋ยวทำลายเกาะให้ เอาอย่าเพิ่งใช้เธอเด็ด เอ้ยแม่ง reload นานปะโถโดนแย่ง
เฮ้ย
หัวเน้นๆมันยิงผมว่ะ
โทษ
โยไม่ต้องโยไม่ต้องนี่เดี๋ยวผมยิงมันเอง เอา โยปิวเหรอ
เจ็บเลยครับ เจ็บหนัก โอเค
เฮ้ย มันปาระเบิดมาว่ะ
ระวังเลย
เฮ้ยมันเอาเว้ย ยิงระเบิดก็ช่างมัน โอ้ล่วง เล่นแบบช้าไปหน่อย
เลือดเหลือสี่เลือดเหลือสี่เลือด
อือหือ
ช่วยกันให้หน่อยดักไป
มามึง
ได้ครับ
ล่วง
เพื่อนให้แล้วนะ
เฮ้ย มันปลาไหนน่ะ
ปลาไปตะวันเสร็จเลย
ปลาทาโร่
ปลาทาโร่ไม่ใช่
เฮ้ย
แล้วมันโต
เรารู้จังหวะ
นี่เราปลาดัก
นัดหนึ่งล่วง
เฮ้ยปลาได้ จบเลยอ่ะ
มานี่มานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่วิ่งมาตูดโอ้ล่วงไม่น่าไปท้ามันเลย เฮ้ยไอติมมา
มาไม่ทัน ต้องระเบิด
ไอ้ล่วง ว่าจะล่วงได้
ถัง
ยิงถัง
ถัง
ไม่ทันแล้วเพื่อน ยิงตูด ไม่ทัน เอ้ยรัด
เฮ้ยเขาไม่ได้รัดตอนแรกเขาว่าเขาจะยิงไงแล้วก็ง้างใจพอดีเลย
เอ้ยยิงไม่โดน
เรา
โดนยิงโดนลุมอ่ะ
มุมมาทำ
เฮ้ยขอดอกสุดท้าย
เพื่อ
ขอดอกสุดท้าย เออไม่ทัน
ไม่ตายป่ะนะ
เดี๋ยวดอกสุดท้ายเอาเอง
จัดเลยดอกสุดท้าย
โอ้มันฮิว เดี๋ยวรอดอกสุดท้าย
7-3 โอ้นางสารมาก
เรียบร้อย <laughs> เจอกับใครไม่รู้สู้ๆครับสู้ๆเล่นสายม่วงหมดเลยเนี่ย
ถ้าเธอเป็นแฟนคลับเธอคงเข้าใจ
เอ้าได้เพิ่มอันดับ silver ไม่ได้เล่นนาน
ฮะ ไม่จะได้ silver
ได้อันดับเป็น silver
อยากจะร้องไห้ รอบนี้ เดี๋ยวเอาสายซองเข้าไปสักรอบ ปะ เริ่มในเคส
เฮ้ยเล่นสายอื่นมั่งก็ได้
ไม่ใช่เอาซองไปกระบอกไงทนายกระบอก ทนายแบบเดียวกันเลย ไม่ใช่จีเทคนะ
ไม่ทันแล้ว กดเริ่มนานละ
ไม่เปลี่ยนรูปมันก็เท่กันนะเว้ยมีปืนไฟว่ะเท่
โอ้ด่านเดิมด้วย เรียบร้อยล่วงหนึ่ง เกือบล่วงสอง ล่วงสอง โดนยิง เฮ้ยเจ็บเจ็บ เรียบร้อยล่วงหนึ่ง เฮ้ยลืม โอ้โดนเดียว โดนตลอด ตูด เอาตูดไหมคาดนี้ ก็ไม่หลบ ไม่หลบเรียบร้อยหนึ่ง ล่วง ด้วย มาแน่ ไม่ต้องวิ่งแล้ว หรือจะเอายังไง ไปฮิวก่อนดีกว่า เฮ้ยถังระเบิดทองด้วย หัวเอ้ยยิงไม่โดน สาจะหัวแล้ว หัวเอ้ยยัง เดี๋ยวเคลียร์ โอ้โดนยิง โยเคลียร์ด้านซ้ายดิ เคลียร์ด้านซ้ายหน่อยเดี๋ยวผมเคลียร์ sniper เอง นี่ไง เอาลูกซองมายิง นี่ไงล่วง ท้อถังทอง เจ็บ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  ล่วง โอ้ล่วงเลย โยเดี๋ยวเคลียร์ให้ไอตัวนั้นอะ เรียบร้อย ตายอย่างเดียวเลยเหรอเนี่ย เราก็นำไป10นะครับ ทำไมตายอย่างเดียวเลย
จังหวะนี้ของกาก
ผมยิงไป10
นี่เอา ของกาก
เสียงดังมากอ่ะ
เนี่ย
จะบอกว่าเสียงเครื่องโยดังมาก มาดวลกันดีกว่า
จะให้ดวลกันเหรอ
ดวลกัน
ใจเย็นพี่
FR เวอร์เทเลนตอนนี้ผมใช้ FR เวอร์เทเลนนะครับเพราะว่า damage มันเยอะดี เห็นว่า damage มันเยอะ
กว่า
จะให้ใช้เทเทคนี่คงจะยาก มี M4 อยู่ด้วย ใช้ M4 ดีกว่า นี่
M4 มันปืนอะไร M4
ชมตี82ใช้โจมตี73มาพร้อมยัง มากันเลยดีกว่า เดี๋ยวพาไปแฮมแลนด์ รอแป๊บกินของก่อน โอเค go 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 ถึงด่านนี้ด้วย แล้วเอา M4 มา7 7 7ถัง เฮ้ยยิงไม่โดนเลย โอเค ปืนผมมันแรง สู้ไม่ได้หรอก เฮ้ย อันแน่ เออ เรียบร้อย กินไปหนึ่ง ยิงอะไรยิงอะไรยิงอะไร แป๊บหนึ่งรีโหลด มีการยิงสไนครับยิงสไน เข้าหัวเลย เมื่อกี้เห็นแวบๆวิ่งเอาวิ่งไปมา เอาวิ่งไปมาเอาวิ่งไปมา เอาหิวเหรอ ปารับปิ๊บปิ๊บปารับ ปารับปิ๊บปิ๊บปารับ เราต้องรอจังหวะนะครับ อย่าเพิ่งรีบดิ้นรน ทำไมกระสุนมันตามไม่ทันวะ เล็งโดนแล้วแต่กระสุนเสือกตามไม่ทัน เอาวิ่งไปนู่นอีก เรียบร้อย ร่วง ไม่หลบผมไม่หลบครับ อุ้ม เอ ร่วง ยิงไม่โดน ร่วง ร่วงตลอด โอเคก็ขอจบ part นี้ไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันตอน part หน้าว่า จะเล่นในโหมด PK หรือว่า Co-op อะไรยังไงนะครับก็ รีวิวปืนก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวรีวิวปืนแน่นอน โอเคสำหรับ part นี้ ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย